หรือว่าเราอาจจะชอบเขาแล้วนะ
มาคู่กับฉันเถอะ คันซาชิ
ข้อมูลเครื่องของฉันมีประโยชน์ละสิ ทั้งหมด เพราะพี่เหรอ
きっと会えるよ、笑顔と涙を抱いて君と一緒に。明日の空は何色に変わるかな。自分の力で輝かせてゆこう。知らないことだからドキドキするね。試したいもっと限界は決めなくていい。気づいて風の声が教える。進もう次の物語へと。羽ばたいて負けそうでも逃げたりしない。君と刻む時を信じてゆこう。光まで笑顔と涙を抱いて大切な人守るために強くなれ。
ตอนเงื่อนไขของฮีโร่ อ้าว ไม่อยู่แฮะ
สวัสดีทุกคน วันนี้จะเป็น tag match tournament สำหรับเครื่องเฉพาะตัวค่ะ ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนแสดงฝีมือจากการฝึกหนักทุกวันมาโดยตลอด
ที่นี่ก็ไม่อยู่ คันซาชิหายไปไหนของเขากันนะ
สู้ให้สุดกำลังเลยนะคะ สำหรับนักเรียนทุกคนที่ยังไม่มีเครื่องเฉพาะตัว ก็น่าจะเรียนรู้จากการแข่งขันครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี ขอให้ตั้งใจดูให้ดีนะคะ ข้อมูลเครื่องของฉันมีประโยชน์นะสิ เธอไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวฉันจะทำทุกอย่างให้เธอเอง แต่ แต่ว่า แต่ว่าหนูเองก็ <laughs> อยู่อย่างไร้ความสามารถไปเถอะนะ ไม่นะ เราคงจะ ชนะคนคนนั้นไม่ได้ จะชนะได้ยังไง แต่เราก็ต้องไป เพียงวันนี้เท่านั้น เอาละค่ะเรามาคาดหวังกับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เริ่มจากการทักทายกันก่อนเลยนะคะ งั้นก็ขอหยุดอะไรที่เป็นพิธีรีตองเอาไว้เท่านี้ มาฟังรายชื่อทีมที่จะแข่งกันเลยดีกว่าค่ะ
เออ
คันซาชิ ฮะ หรือว่าจะไปรอที่พิษก่อนแล้ว เฮ้ย อะไรกันน่ะ
อาจารย์โอนิมุระเราถูกโจมตีค่ะ
เจ้านี่มัน
เหมือนกับเครื่องไร้คนขับที่เคยปรากฏ ไม่สิน่าจะเป็นรุ่นหลังพัฒนาค่ะ
จำนวนเนี่ย
ห้าเครื่องค่ะปรากฏตัวที่พิษของทุกอารีนานักเรียนที่มีเครื่องเฉพาะตัวและเตรียมแข่งกำลังถูกโจมตีค่ะ
โถ่เว้ย เร็วเกินไปละ
เฮ้
อาจารย์ทุกคนพานักเรียนอพยพ ส่วนอาจารย์ภาคสนามเตรียมเข้าจู่โจมพร้อมกัน
รับทราบ
ทำกันได้เจ็บแสบดีนี่ แต่ว่า อย่าดูถูกกันให้มากนะ
เฮ้ย ไอ้เจ้านี่มันอะไรเนี่ย
คุณหลินถอยก่อนค่ะ
มาเบลลอล่า ชาลอต
เอ๊ะ อะไร อะไรกันเนี่ย ไม่นะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ โอริมุระคุง
โอ้ย คานซาชิปลอดภัยหรือเปล่า
โอริมุระคุง
เดินเครื่อง ไอ เอส เร็วเข้าเดี๋ยวโดนลูกหลงเอาหรอก
ค่ะ โอริมุระคุง
เย้ไอ้เจ้านี่ซัดแต่ละทีหนักเป็นบ้า
ฉัน ฉันน่ะ ฉันอยากจะ อยากจะสู้พร้อมกับเธอ อ้า
ดันมาไปด้านนอกและทิ้งระยะห่างนะ
เสร็จฉันละ นี่ ทำไมแข็งได้ขนาดนี้ โฮกิจังเปิดระบบเกราะด้านหลัง ช่วยดันฉันที เออค่ะ คุณฮาตานาชิ ตอนนี้แหละ คุณฮาตานาชิ ทะลวงเกราะของเครื่องไร้คนขับทั้งแบบนี้เลยแต่ว่าบอกให้ทำก็ทำสิ ถ้างั้นลองชิมนี่หน่อยเป็นไง ยังไม่จบหรอกทีเด็ดของพี่สาวเนี่ยจากนี้ไปตั้งหาก ฮะตัวเกราะมันฮะ โฮกิจัง ถอยออกไปหลบอยู่วงนอกซะเดี๋ยวจะโดนลูกหลงไปด้วยนะแต่แต่ว่า พี่สาวคนนี้เนี่ย เป็นอมตะนะจ๊ะ ลองเจอกับอานุภาพจู่โจมสูงสุด ของมิสเทเรียนเลดี้ดูหน่อยสิไม่ไม่ได้นะหอกมิสเทลทีน ทำงาน
เออ อะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพวกโฮกิก็เออก็ก็
ระวัง ทางนี้ฉันจัดการเอง
คาซาชิ
โอริมุระคุงเนี่ยช่วยไปเช็คสถานการณ์ของเกตด้านโน้นทีนะ
เข้าใจแล้ว
ฉันไม่ปล่อยแกไปจากตรงนี้แน่ พบการปล่อยพลังงานปริศนาจากส่วนอก ไอ เอส ของศัตรู ซึ่งเข้าแทรกแซงระบบการทำงานของชิลและบาเรีย ทำให้การป้องกันเด็ดขาดไม่ทำงานค่ะ
จะบอกว่าเป็น ไอ เอส ที่มีไว้จัดการกับ ไอ เอส สินะ
โมริมุระคุง ไม่จริง ไม่นะ นี่แก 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 ยา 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 อภัยให้ไม่ได้ คอนี่ถ้ายิงมันให้กระจุยได้แล้วก็ ฮะเออ ฮะ เออ อิ อิจิกะ อิจิกะ ฮะ เออ เออ ไม่นะ หยุดนะ ไม่ไหวแล้ว ทำไม่ได้จริงๆด้วยสินะ คนอย่างเราเนี่ย อิจิกะ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันช่วยเธอไม่ได้ ฉันไม่เคยมีประโยชน์ ขอโทษนะ ที่ฉันเกิดมา ฮีโร่อะไรนั่น ไม่มีอยู่ บนโลกนี้หรอก อึก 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 พี่เหรอ ฮะ พี่คะ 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 ตั้งกี่ปีแล้วนะ ที่ไม่ได้ถูกเรียกแบบนี้ ทำไม ถึงทำแบบนี้ หนูไม่ไหวแล้วล่ะ ทำไมจะไม่ไหว ก็มันไม่ไหวนี่ บนโลกใบนี้นะไม่มี ฮีโร่สักหน่อย
ไม่มีนะสิ
คะ
ฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติน่ะ ไม่มีหรอก
อิจิกะ
พวกที่เป็นฮีโร่น่ะ ร้องไห้ก็ไม่ได้แถมหัวเราะก็ยังไม่เป็น แต่ฉันเป็นมนุษย์ มีทั้งร้องไห้แล้วก็หัวเราะ แล้วก็แพ้เป็นเหมือนกัน แต่ไม่ตัดใจหรอกนะ ฉันจะเป็นมนุษย์ที่สู้ โดยไม่คิดหนี
ไม่ไหวหรอก เธอไม่กลัวตายบ้างเหรอ
ก็ต้องกลัวอยู่แล้วสิ แต่ถ้าฉันหนีแล้วก็ คงไม่มีวันกลับมาเป็นตัวเองได้อีกแน่นอน
ฉันน่ะ ฉันมัน ขี้ขลาดที่สุดเลย ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ อ่อนแอบ้าง ขี้โกงบ้าง ขี้ขลาดบ้าง น่าสมเพชบ้าง เพราะว่าเราเป็นมนุษย์นี่นา พี่ คะ เพราะงั้นนะคันซาชิจัง ไม่ว่าความอ่อนแอหรือความน้อยเนื้อต่ำใจจงเปิดใจรับมัน ถ้าเรายอมรับมันเราจะยืนหยัดได้อีกครั้ง เพราะเรา เป็นมนุษย์งั้นเหรอ ใช่จ้ะ แล้วก็ เป็นน้องสาวที่พี่ภูมิใจด้วยนะ เออ หนูไปก่อนนะคะ พี่ นี่คือเครื่องราง เอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉินแล้วกัน อควาคริสตัล สู้เขานะ เด็กปีหนึ่ง อืม
อิจิกะปลอดภัยหรือเปล่าอิจิกะ
โฮ โฮกิ
อิจิกะเลลาคุเบียคุยะล่ะ
ใช้ไม่ได้ไม่มีพลังงานเหลือแล้ว
ถ้าอย่างนั้นต้องใช้เครันบุโตะอ้าว ถ้าหากถ่วงเวลาได้หน่อยแล้วก็
ฉันจะถ่วงเวลาให้เอง
คานซาชิ
ไม่มีเวลาลังเลแล้วนะ
อิจิกะ ส่งมือมา
อุจิกาเนะนิจิกิ ระบบนำวิถีแบบแมนนวลเดินเครื่อง ดีไซน์ระบบนำวิถียามาอาราชิ สี่สิบแปด ลูก ควบคุมวิถีทั้งหมด พร้อมปลดล็อกระบบแบบแมนนวล เป็นกำลังให้ฉันด้วยนะ อุจิกาเนะนิจิกิ ยังจะปลุกอีกเหรอ เอ๊ะ
อาคาซึมากิแสดงพลังของพวกเราให้มันดูหน่อยสิ เอ้ยไม่ต้องอธิบายอะไรที่อ่านไม่รู้เรื่องแล้ว แขนซ้ายกันน่ะฉันขอแล้วนะ ฝากที่เหลือด้วย
โย ย คานซาชิ
ไม่ได้ผลเลยเหรอ
ถึงเวลาใช้เครื่องรางแล้ว เย้
เฮ้ย
เซซิเลีย
ฮะพี่คะ คาซาชิจัง ฮะ อย่าเพิ่งขยับสิ แผลพี่ไม่ใช่ตื้นๆนะ อืม ที่ได้คุยกับคันซาชิจังแบบนี้ ตั้งกี่ปีมาแล้วนะ เพราะอิจิกะคงหรือเปล่านะ ทำไมเราถึงได้ไปขอร้องเขา เป็นเพราะเราอยากจะอ้อนเขาหรือเปล่า พี่คะเฮ้อะไรเหรอ เป็นอะไรเหรอ หน้าแดงแจ๋เลย เฮ้ เออคือคงเพราะแสงอาทิตย์มั้ง เหรอ คือว่านะพี่คะ ฮะ ที่ผ่านมาหนูขอโทษนะคะ หนูน่ะ เป็นน้องสาวที่ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย เธอน่ะ เป็นน้องคนสำคัญของพี่ เป็นน้องสาวที่ เข้มแข็งมากๆเลย พี่คะ พี่คะ เป็นเครื่องไร้คนขับรุ่นพัฒนาจริงด้วยคอก็ไม่ได้ลงทะเบียนเราเก็บกู้มาได้แค่สองตัวค่ะ
บอกส่วนราชการด้วยว่าเราทำลายไปหมดแล้ว
แต่ว่า จะทำให้โรงเรียนต้องเสี่ยงกับอันตรายนะคะ
อ้าวอ้าวนี่เธอคิดว่าฉันเป็นใครเหรอ แค่โรงเรียนแห่งสองแห่งเนี่ยฉันปกป้องได้อยู่แล้วล่ะ แบบเอาชีวิตเข้าแลกเลย
ไม่เป็นไร เราต้องบอกให้ชัดเจน ว่าเรารู้สึกยังไง
เอาคันซาชิ มีอะไรเหรอ
คือว่า อิจิกะ นี่
อะไรกันเนี่ยอนิเมะเหรอ
คือว่าถ้าไม่รังเกียจ
โอ้ยเรื่องนี้น่าคิดถึงนะเนี่ย
ฮะ
เมื่อก่อนฉันเคยดูน่ะ ชอบมากเลย
อืม ฉันก็ชอบ
งั้นเหรอ
เออฮะ ชชอบมากด้วย
เอ๊ะ
พูดไปแล้ว ว่าชอบอิจิกะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่ได้พูดอะไรแปลกๆนี่นา
อนิเมะเหรอ ชอบมากเลย
อืมฉันก็ชอบ เออ อย่าบอกนะว่าเขา แค่บอกว่าชอบดูอนิเมะเฉยๆนะ
高くもっと Beautiful sky 透き通る眼差しへ守りたい輝きが今日も力になるよ。並んだ風に君を感じる。存在が嬉しい。深呼吸して見上げる空は毎日違う顔なんだ。どこまでも行けるね。描いてくここから。昨日より強い自分でいたい。いつでも高くもっと Beautiful sky 透き通る眼差しにこの瞬間を焼き付けていく。光れもっと Beautiful sky 翼ごと抱きしめて守りたい輝きが今日も力をくれる。
ลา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  อร่อยนะรสเลิศเลยดีต่อสุขภาพด้วยราเมงรอบดึกกับซุปแบบคันซาชิซุปเกลือซุปมิโซะซุปโชยุ ฮะ อาจารย์โอริมุระ อยู่ด้วยเหรอคะ
ตอนหน้า Infinite Stratos ทู Cooking My Way.